เอาคนให้ลูกค่อยอาบไปเลย
สบายดีพี่น้อง เออ วันนี้อันน้องเคยครับป้าเห็นยังนี่
กินต้มทำไมแกง
ต้มน้ำมันแกงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกำลังดังไฟอุดเอาอยู่พี่น้อง
อากาศหนาวส่ง
<laughs> อากาศหนาวน้องก็มาพี่น้องเลยโอเค พี่น้องนี่น้องใหม่ที่เพิ่นไปหามาพี่น้อง อยู่ในซ่องอีแม่แต่อีแม่เป็นคนไทยเนาะ
ไม่บงนี่นี่
มันบงไหน
อืม
อืมบงไง
ได้หลายให้บ่อันน้ำมนต์ไปสักอย่างเนาะ
หาน้ำกันทะเล
โอ้ยมองน้องเคยก็ดังไฟให้บ่นั้นมัน ให้ติดอยู่บ่ล่ะนี่เนาะ
ติดติด
ติดแล้วติดแล้วเนาะ เออ
อ้าวขอโทษบอก
โอ้บอกเอาพี่น้อง วันนี้ก็ ดังไฟเรียบร้อยมันก็ต้องปอกหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องวันนี้
ต้ม ต้มแบบสิแกงพี่น้อง
ส่วนเสียงเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ทั้งหลังข่อยเด้อพี่น้อง
เอาใส่มันเต็มเลย
อืม มาหน้ากับน้องเมฆเล่นน้ำ
อืม
อ่า
ม่วนกันไงง่อง
ข้าหน้าเพิ่นเสียดถังไงให้เลย
อืม
อืมอ่างอาบน้ำไปเลยวันดอก
โลด
เล่นลงไปวันนี้ ส่วนแม่โคมอนก็จะไม่เห็นน้องอยู่น้องกินสู้น้องกับแม่กินบัดนี้
แกงทำไมนะ
แต่ชั้นเลือดที่สุดแล้วมาแม่ ขึ้นภัตตาคารจานระดับพันนั่นบ่เนี่ย
ใช่ สำหรับข่อยพันข่อยก็กินถ้ามันอึด
<laughs> อันโมมี่เนาะ
เอ้าดีได้ของของหมักเลยสะแพงก็กิน
เออ
ถ้าของมาหมักเถอะ
แต่ว่าหน่อไม้มันก็มีหลายชนิดพี่น้องแกงแต่ละหน่อไม้มันก็รสชาติแตกต่างกันไปเด้ แม่นบ่ล่ะแม่คันหน่อไม้สร้างไผ่นี่ก็แกงก็แซ่บ ไปอีกแบบ หน่อไม้ไร่ก็แซ่บไปอีกแบบ
ไข่หวานๆเนี่ยได้แกง
อืมอันนี้หน่อไม้ยังกันแม่อันนี้
ไม่บง
อันนี้หน่อไม้บ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไผ่บ้านก็อีกแบบหนึงอีกวันดอก หน่อไม้ฮวกก็ไปอีกแบบหนึงเนาะ แต่ละหน่อไม้ก็แซ่บแตกต่างกันไป บรรยากาศดีมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆบ่ค่อยมีแดดปานใดนะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันว่าพูน พยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงบ่ายสิมีฝน แต่ว่าก็บ่คันมีมีแต่ครึ้มซื่อๆ ช่วงบ่ายอาจจะครึ้มฝนเพิ่นว่า แต่ว่ากากาแม่นอยู่เพิ่นได้มาแล้วพี่น้องจัก สิห้ามเฮายามใดเนาะพี่น้องเนาะฤดูฝนคือว่าน่ะ เห็นน้าอยู่เนาะกินสู่กันกินครอบครัวใหญ่เฮาพี่น้อง ครอบครัวหรรษาเฮา ขาดแต่ลุงเปิ้นเนาะกับลุงหำบ่ได้มานำเฝ้าเฮียน <laughs> เหตุการณ์เหตุงานเพิ่นพี่น้อง อืม เอา
เขาเห็นงานเหตุการณ์เด้ออ้ายข่อยนะ
อืม
เขาเห็นงานก่อสร้าง
อืม
เขาบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อพี่น้อง
แล้วเพิ่นบ่ได้ถ่ายเวลาเพิ่นไปเฮ็ด
ตอนเช้าเขาก็กินข้าวนำแม่ถ่ายคลิปยามแลงเขากินข้าวนำแม่
บอกหน่อไม้ไว้แกง นี่นะเนาะ ได้หลายเนาะขนาดว่าเจ้าเรียกเอาแตะนอมงามสิแม่เนี่ย
บ่เลือกแล้วอันนี้นะไม่นี่เอาได้เบิด
อืม
ไม่ต้องเลือก มันบ่เป็นเส้นนะไม่นะ
อืม ช่วงนี้ก็แมงวันหลายนะพี่น้องขอโทษขออภัยขนาดซื้อแนวติดมากกระดอกกระเดียติดบ่หวาดบ่ไหว
โคตรเอานี้ได้ยังวะ
อืม ยิ่งติดยิ่งหลาย
เปิดถังกันได้ใส่ถังสีฟ้าได้ค่ะมันเต็มเลยค่ะ
อืม
ล่างออกก้อนถังนั่น
อืม เด็กน้อยหันให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเขาปลาเปีย
เมื่อตัวขักเลยติมานานอนเล่นเลยติโล
<laughs> เออฮะ บ่เวียดหันให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่ามันปลาเปียกันนะ
ว่ามานาบ่ได้เปื่อยเปื่อยแต่เมฆ
อืม แม่เอ้ย เบเอาลงใต้เอาลงต่ำบ่ได้พี่น้องเป็นได้แม่ นะก็สิแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ก็กินหมด
สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ คนสิมาแกงหน่อไม้สู่เอื้อยกินพี่น้อง สู่แม่กินสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนางมนต์เพิ่น อันนั้นอาบน้ำอาบในอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยให้ น้องแกงแทนเพิ่นว่า ให้โอนแกงให้กินจักสิแซ่บ จักหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจะนางกับเคี้ยวขักอะไร มามาแกงขึ้นไฟวะนะ ชิข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงเลยช่วงนี้พี่น้อง เอากดกระสุกเลยน้ำหมักบวบหมักเบียบ พริกโดดน้ำ ผักกับบ่มีหยังเด้อพี่น้องมีแต่ผักคะอย่างเดียว ผักที่เป็นยอดนะ โอเคจ้าถามหมอพดก่อน
ใส่เห็ดเนาะ
จ้าเห็ดขม
อืมกับถือขายแกงเลยเลยพี่น้องเลย โอ้เข้ามาใส่หน้ากล้องเลย
ผง ใส่ผงนัว ใส่หลายนัวหลายแซ่บหลายพี่น้องเนาะ ปลาแดกบ่เห็นปลาแดกอันนั้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกขวดเอา เดี๋ยวจะยุบเกลือมาใส่หน่อยเนาะ อืมใส่น้ำปลาเอาก็ได้ อืม ปลาตาปลาหมึก แกงหน่อไม้ยามมะแรง
ขะแยงบ่มีเว้ย
อืมใส่ผักคะ
แต่ตลาด
อืมเทก่อน คน ปลา ตก อ้าวลิ้นละลิ้นคุ้มละ โอ้ขักขนาดเดินนี่พี่น้องเอ้ยกว้างแท้ เหมาะกับการเล่น เล่นเล่นออกกำลังกอกกำลังกายเล่นหมักบานเด็กน้อยเขาเนาะ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยอะเด็กน้อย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 ก็อ้วนแท้ๆ อืม เบิ่งแกงหน่อไม้เฮาปะตกขักอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ผักคะลงไป สุดแซ่บบัดนี้ค่ะ พร้อมรับประทานเนาะอย่างเนาะ อ๋อตัวพี่น้องคนตาแซ่บขนาดโอเค ว้ายบักหลานี่เตะได้ลูก เก่งหลายเออเล่นแล้วจังอาบน้ำเนาะลูกเนาะเออเก่งแท้อันนี้ เตะอีกคนเก่ง ลงคุ้มเลยนี่ว้ายเก่งแล้ว เก่งแล้วเตะลงคุ้มได้แล้ว เพื่อน บักหลาเตะลงคุ้มได้เสย เอาเตะอีกลูก อืมนั่นพ่วน แล่นบัดนี้ ห่าน พ่วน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  ลงคุ้มอีกแล้วเก่งอหลีว้ายเก่งอหลี เอายื้อเอาบัดนี้เอาได้บ่บัดนี้ ยื้อเอาได้บ่นี่ ได้บ่นี่ ยื้อเอายื้อเอา เฟิร์น โอ้คักขนาดพี่น้องบรรยากาศ ก่อนที่จบคลิปกับเพิ่งเด็กน้อยเขาเล่นนั้น บอลเขาสะออนอันสวนลุงเพชรกับอันปลามนเด้อกวงแท้ๆยังวะ คักนะลูกเนาะเออ อุ้ยบักหลาเก่งหลาย เออ เตะลูกเก่งหลาย นี่เก่งหลาย เพิ่นก็เฮ็ดคลิปให้เอื้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน เอื้อยเพิ่นข้าน อาบน้ำอาบในเนาะพี่น้องเนาะ เลยมาถ่ายให้เพิ่น เดี๋ยวเราก็จะมากินแกงหน่อไม้นำกันจ้าเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มามากินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กลางเดิน
ผู้ดีเย็นเรียบร้อยเลย วิวก็งามขนาดข้างหลังนี่พี่น้อง เดินกว้างบรรยากาศยามมื้อแลง ขึ้นสองคน ตั้งมันก็นั่งคักๆนะ คักอะไรยังวะ คือสิบขาดง่ายหน่อยนี่เนาะ
หมดแล้วเป็นหวาย
พอดีเดี๋ยวโต๊ะนี่ก่อน
ใช่ดี
ซื้อไปนั่งกินเบียร์ได้เนาะ
สองพันกว่าบาท ซื้อรถ
ได้เห็นแล้วเอาตัวนี้บ่
แพง เอา
เนี่ยส่งทั้งกันเลย
ตัวนี้ก็ได้
ฮะ
อันนี้ก็ได้
เป็นละ
อันนี้แล้ว
มันอยู่ในพื้น
อันนี้แล้ว เอาไปเฮ้ย
ใครโทรมา
อืมใส่เห็ดขมมันแซ่บๆ
เห็ดนางอ้นนะเอามาให้ อ้นเนอะ
หน่อไม้ก็สดๆ
จะเป็นอะไรนะไปโทษทามออกจากห้องหมอหรือเปล่า
อืม ยังไปโทรเลย
ปลอดภัยหรือบ่ล่ะลูกนะ
อาบน้ำให้ชูสบู่หน่อยนะเอ้ย
หนาวไปจักค่ะ จนตัวแหล่แน่นน่ะ
ตัวหนาตัวตาเนี่ย อาบให้จบเจือเนี่ย ให้กระเด็นเมื่อกี้นี้นะ เมื่อแรกดิ เดินจนเมื่อย
อืม
เตะบางบาน
ใส่เกิบมันปะล่ะ
ใช่
เดี๋ยวมันแปลนน่ะ แปลนแล้วละ มันกวาง
ไปในเมืองแล้วหมดเลย
ในสบู่เลย
นี่เป็นก้อนนั่นอ้า
มันได้เลย รูปหน้ามันแน่เวลาหดนั่น
อย่าหุกหนาเด้อ หุกแต่กระโตเด้อหุกแต่ห้ำแต่ก้นพ่อเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
อยู่ชูหิวแคนแบบนั้น
เจ้าจะหิวจักเถื่อเด้อนะเด้อ
มันจิคลุย
อยู่แค่เดียวอย่างเลยไป
อืม
อยากแขนรุดเด็ ข้างหน้าเพิ่นอาบน้ำให้ลูกเพิ่นพี่น้อง ก็เลยพากันตกใจจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นหิวแค่หนึ่ง อืม หวานเลยหน่อไม้เนาะ อีแม่เห็ดหน่อไม้สมไว้ค่ะ เพิ่งหนึ่ง เห็ดใส่กระปุกไว้ ไว้แกง
ต้องไปเอามือ
หืม ยากเลย ยากคือพลุงพลังมันเลย คันรถทนตัวไปหอดอย่าง คนยังเมื่อกับคนดอกเนาะพี่น้อง เอาไปสองแถวคนขึ้นคนลงมันมุดมัด จากลูกจากเต้าอีก รถทางลาวรถดาวเขาขามมาผีได้เลยน้องเอ้ย รถดาวรถผ่อนบ่ท่านเบิดนะ ขามได้
ขายบ่ได้
อืม ขี่แถวนี้ อ้อมแอมจะใกล้เองนะได้ ไปไกลของกรุงเทพกรุงไทยกัน บ่เห็นจักเทื่อหรอก รถลาว เรียนเขาเขตใกล้ชายแดน
ไปกรุงเทพก็ไปบ่ได้ดอกเราบ่ลืมเส้นทาง นอกจากคนบ้านเขาขับเอง
ช่วงนี้เงินเขาก็เมารถเอารถตู้แล้วไป
จ้างคนขับรถให้
อุ้ย
กรุงเทพยังขี่ได้ง่ายๆ ถ้าคนบ่เคยไปเคยมา
คนบางคนขับรถเก่งนะ
เก่งบ่พอต้องรู้จักจราจรเขาอีก
พักหอยเนาะบรรยากาศ นั่งจิบเบียร์เนาะพี่น้อง ฟังเพลงเบาๆแบบนี้จ้ะ
เบียร์กันยังตุ
อืม แม่นแหละโอ้ยนั่งจิบเบียร์กับผัวของเรามาแรง ฟังเพลงเบาๆ
ไก่ขึ้นค้อนแล้วจับไก่คั่วไก่ ต้มไก่
มื้อเช้าอ่ะ
จับมือแรงอย่างแรกมืออื่นก็จับไม่ได้
มื้อเช้าต้มบ่
อืม
เออเดี๋ยวให้ผัวเขาจับ
เอาตัวไหนบอกว่าตัวสีส้ม
หึ
สีส้ม
อืมสีสมบ่
อืม มันในวันพระเด้อ
อืม
จับไว้ วันพระจับไว้อืม จะเผาเห็ดมันจับไว้ เบิ่งลูกเราไป
อืมวิวงามแบบนี้เนาะ ไปเอาน้ำเย็นมาก่อนเด้อ
เอาลาบปลาตองมาเนี่ยเดินนั่งอยู่ลาบปลาตองอ่ะ
ยังยังยัง
คือหาบ้านเนาะโค้งควง ได้เงินสิซื้อโต๊ะหินอ่อนมาตั้งหน้าบ้าน
อืมเหมาะอยู่ได้
อืม
ตั้งหน้าบ้านโต๊ะหินอ่อนนะบรรยากาศก็ดีเนี่ยนะ
อืม
เหมาะเจาะเนาะพี่น้องเนาะ ผักละเดินกวงๆนั่นนี่ ตัดหญ้า แล้วก็หญ้าขึ้นจักเล็กจักหน่อยเคี้ยวอุ้มถุ่มถ่ายคลิปก็งามงาม
มันได้วิว
อืม
อยู่นี่มันสวัสดิ์เสวย ใครเห็นกระมัก ที่อยู่นั่นนะ
มาไหม อยู่ตังมานำเด้อ
ที่อยู่นี่ใครเห็นใครกระมักว่าพี่น้อง
อืม
ตะกี้มันหก ผู้ใดเห็นก็ว่าเป็นป่า ตอนมาแรกๆมันเห็นบ่หกแค่หกกว่า
โคตรแล้วก็ น่าอยู่เนาะ
แฟน
แต่หากเห็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เสียเงินนั่นตัดหญ้าดูคุปีคุปี ปีละสองเถื่อวะ
มาหกไป เดือนละสองเดือนละ
แกงหน่อไม้เป็นจะแซ่บแท้
เดือนละเถื่อ
จะแซ่บได้ไหม
สองเดือนเถื่อหนึ่งถนาฝน
อืม มานั่งวางนี้พอดีเลย
อ้าคือคือคนที่ตกขักเนาะคนเลยเสือบรับไป เมื่อยเพลีย
อ่ะ จะแซ่บแกงหน่อไม้
อ่ะสบายดีพี่น้อง ซีมทุกคนเด้อ
รถเสี่ยวเจ้า ในกอง
ใช่ เห็นว่า
เออกลัวและนะครับนะ
เออ
อืม คือปุ่งแท้เนาะบางเลยเนาะ อืมดังกรอบแคบกรอบแคบกรอบ หลักสะบอมาแดงนี่ หลักยกสะบอยามเพิ่นกลเนาะ
ร้อยบาท
ยามเพิ่นกลแล้วหลักยกเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ร้อยดอกร้อยบาทนี่นี่นะ
เฮ้
เออนี่นี่นะ ตรงเหีย
ใช่ว่าไง
อืมแซ่บ
พอดีกินแซ่บมัน
อืม
มันบ่ฮ้อนโพดนะนะ
อืม
น้ำมันเย็นแล้วเนาะ
ต้นไม้บงแซ่บ
มันหวานหวานๆซะ เจ้าเสียดเมื่อลาวบ่อนหน่อไม้บ่นะเจ้านะ
ใส่น้ำเกลือไว้มืออื่นเขาก็เอาเมื่อเมื่อ
อืมพลุงพลังไผสิซื้อซอยเจ้าเด็กขอยากลูกขอยเด้อ
คอยซื้อเอง มาเติมใส่กับจูเพื่อนเขาหากันลังหลามันนะ ให้มันเต็มกระปุกตัวนะ ไม่สม เดี๋ยวผมอึดน้ำมันกิน
หน่อยหนาคนจะหน่อย จะหน่อยอันไม่ไหลเลย
เออหนาหน่อไม้ไหลหน่อมนเนาะ อืม
เอาดิ
หามาปีนี้ ไป
ใส่
ไม่ไร
หา
ไม่ถูก
อันนี้นั่นดอนตะปูนี่เลยแหละ
สำลีกินเอาอยู่นี่เลย
ดอนตะปูนี่อึดอยากเพ่งไม่ได้
เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้ หอยไว้บ่มีหมองหอยเนาะ
แล้วเบิดหมองเข้าไป หมองเข้าไปแล้วเอาเป็นกระสอบ ไม่ไหลจะหน่อย
อืมสารไม่ไรเห็น
ไปไม่ไหลเบิดนะ ที่ได้นอนยังไง เอาล่ะพี่น้องบัดนี้สำหรับที่นี่กับซีลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันมืดแล้วไปพ่อแม่กินหมาค่ะ
บายพี่น้อง